สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับ สำหรับ อี พี นี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูอาการ เวลาขับปกติเร่งเครื่องยนต์จะมีเสียงดังบริเวณห้องเครื่องยนต์นะครับ และมีอาการกินน้ำมันเครื่องกว่าปกติ ซึ่งตรงนี้เป็นอาการที่ทางเจ้าของรถลูกค้าแจ้งมานะครับ ซึ่งจากที่หลังลูกค้าเอารถมาส่ง ทางผมก็ได้ทำการทดสอบติดเครื่องยนต์ก็ไม่พบเสียงดังผิดปกติ แต่สิ่งที่พบหน้างานเลยก็คือระดับน้ำมันเครื่องที่หายไปกว่าเกือบหนึ่งลิตรนะครับ แต่ปัญหาตรงนี้ที่ผมไม่พบอาการเลยต้องให้ลูกค้ายอมเสียเวลาเพื่อมาทดสอบร่วมด้วยกันนะครับ เพราะว่าเพื่อยืนยันปัญหานะครับ ไม่งั้นจะทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดได้ พอลูกค้ามาถึงรถปุ๊บก็ได้ทำการสอบถามอาการ อาการที่เจ้าของรถพบก็คือเวลาขับขี่เครื่องยนต์จะมีเสียงหอนเหมือนเสียงลมนะครับ และมีควันขาวออกที่บริเวณปลายท่อเป็นบางครั้ง ที่สำคัญน้ำมันเครื่องลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี้เองนะครับ แล้วรถคันนี้เป็นรถใช้น้อย เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น แต่เป็นรถปีลึกปี สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งตรวจสอบจากรอยรั่วของเครื่องยนต์ทั้งหมดไม่พบรอยรั่วซึมนะครับ แม้แต่จุดเดียว น้ำมันเครื่องดึงก้าวัดออกมาก็สภาพยังใหม่ สภาพโดยรวมของเครื่องยนต์ทุกอย่างดูทุกอย่างเหมือนปกติทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งที่พบเวลาขณะทำการทดสอบกับลูกค้าจะพบเสียงหอนบริเวณด้านของเทอร์โบ ก็จะเป็นอาการที่สอดคล้องกับที่ลูกค้าแจ้งนะครับ มีควันขาวบางครั้ง แล้วก็น้ำมันเครื่องหาย จุดที่ต้องทำการตรวจสอบเลยก็จะเป็นเรื่องของตัวเทอร์โบ เมื่อทำการยกรถขึ้นปุ๊บ ทำการสตาร์ทเครื่องจะพบกลิ่นของน้ำมันเครื่องออกบริเวณปลายท่อไอเสีย เดี๋ยวไปเริ่มจากด้านท้ายรถกันเลยนะครับต้องเน้นย้ำว่าไม่มีรั่วซึมใดๆทุกจุดนะครับในรถคันนี้ดูจากปลายท่อไอเสียจะพบว่ามีไอน้ำมันเครื่องเป็นคราบเขม่าติดบริเวณปลายท่อ เดี๋ยวลองไล่ไปดูบริเวณตรงท่อแคทแล้วก็ท่อข้ออ่อนเข้าตัวตูดเทอร์โบนะครับ ดูจากตรงท่อที่ออกจากท่อแคตตาลิติกด้านหน้าตัวนี้จะพบว่าเขม่าตรงนี้เป็นไอน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เล็ดลอดออกมาแล้วถูกเผาไหม้ดูจากสภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งแคตตาลิติกกัน ท่อแคทปกติของเครื่องยนต์ดีเซลก็จะมีความดำนะครับ แต่สำหรับคันนี้ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นเขม่าของไอน้ำมันเครื่อง ไอน้ำมันเครื่องพวกนี้ถ้าถูกเผาไหม้อาจจะทำให้แคตตาลิติกตันและมีอาการเร่งไม่ออกได้นะครับ ต้องบอกอีกครั้งว่าคันนี้รถเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวไปดูที่บริเวณตูดเทอร์โบกันนะครับ ที่ส่องขึ้นไปจุดตรงนี้จะเป็นบริเวณของตูดโครงหลังของตัวเทอร์โบ จะเต็มไปด้วยไอเขม่าที่เผาไหม้ของน้ำมันเครื่องที่เล็ดลอดออกมานะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้มีปัญหาแบบนี้เป็นไปได้หลายอย่าง เช่นอาจจะเป็นเกรดน้ำมันเครื่องไม่เหมาะสม เป็นกึ่งสังเคราะห์ หรือกรองอากาศไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการเป่า เกิดการอุดตัน การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ตรงตามระยะที่กำหนด โดยเฉพาะในรถที่มีการใช้งานน้อยนะครับ สาเหตุเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แกนเทอร์โบมีปัญหาในรถที่มีการใช้งานน้อยนะครับ จุดที่ผมถือตรงนี้จะเป็นปากของตัวเทอร์โบ เทอร์โบที่สภาพสมบูรณ์จะต้องไม่มีน้ำมันเครื่องทั้งบริเวณด้านหน้าปากเทอร์โบและด้านหลังของตัวโครงหลังไอเสียนะครับ ทั้งหน้าและหลังของตัวเทอร์โบจะต้องแห้งสนิท เดี๋ยวดูที่ผมเอามือลูบนะครับ จุดนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับที่เล็ดลอดออกมา ตรงนี้เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รถมีอาการกินน้ำมันเครื่องผิดปกติ น้ำมันเครื่องที่เล็ดลอดเหล่านี้ก็จะถูกเผาไหม้ในห้องเครื่องยนต์และออกเป็นควันขาวบริเวณท่อไอเสีย สำหรับอาการนี้ในรถที่เลขไมล์น้อย ถ้าไม่พบรอยรั่วซึมลองเช็คจุดนี้กันนะครับ ถ้าเป็นสาเหตุจากแหวนลูกสูบวาล์วไอเสีย หรือยางตีนวาล์วหรือต่างๆ ตัวนั้นจะเกิดในรถที่มีอายุการใช้งานเยอะ ตรงนี้เลยเป็นแนวทางวิเคราะห์สาเหตุเริ่มจากง่ายไปยากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวใบเทอร์โบ ใบเทอร์โบที่ปกติจะมีระยะการโยกได้นิดนึงนะครับ แต่สำหรับรถที่มีปัญหาอย่างคันนี้ ถ้าผมลองโยกที่แกนกลางใบเทอร์โบ จะพบว่าสามารถดึงเข้าออกได้เลยนะครับ มีระยะค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ทำการโยกขึ้นลงจะพบว่ามีระยะการให้ตัวค่อนข้างเยอะกว่าเทอร์โบที่ปกตินะครับ วิธีการตรวจสอบตรงนี้เพื่อนๆสมาชิกสามารถตรวจสอบเองได้นะครับ ถอดปากเทอร์โบออกดูสภาพมีไอน้ำมันเครื่อง มีน้ำมันเครื่องไหม ลองโยกใบดูนะครับ ตัวนี้ ปกติจะโยกเข้าออกไม่ได้นะครับ แต่โยกขึ้นลงจะมีระยะนิดนึง นั่นคือเทอร์โบที่สมบูรณ์นะครับ สำหรับในรถใช้งานน้อยที่มีปัญหานี้นะครับ ก็ลองสังเกตตรวจสอบได้ด้วยตัวเอง ถ้าตรวจสอบแล้วจุดนี้ปกติค่อยไปดูจุดต่อไปนะครับ เราเริ่มจากจุดที่เรามองเห็นง่ายๆก่อน ที่สำคัญนะครับ ทุกปัญหาที่เป็นปัญหาเสียงดังหรืออะไรต่างๆ จะต้องทำการทดสอบยืนยันปัญหากับลูกค้าก่อนการแก้ไขนะครับ เพราะตรงนี้ถ้าไม่ยืนยันร่วมกันจะทำให้การแก้ไขปัญหา อาจจะเป็นคนละปัญหาที่ลูกค้าต้องการแก้ไขนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ใช้รถ หรือแม้กระทั่งผู้ปฏิบัติงานเอง สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามีอะไรใหม่ไว้พบกัน วันนี้สวัสดีครับ